ชีวิตเราคงผ่านการให้ทานมาเยอะ ให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไป ให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ ให้ทานเพราะคิดว่าเขาเคยให้แก่เราแล้ว เหตุในการให้ทานมีหลายแบบ โยมวางจิตถูกหรือยังในการให้ทาน ญาติสาโลหิตมาบ้านเนี่ย ให้ข้าวน้ำเขาบ้างไหม ให้ นี่ก็เป็นเหตุแห่งการให้ทาน ญาติสาโลหิตจะจากบ้านเราไป ฝากผลหมากรากไม้ไปให้เขาบ้างไหม ให้ นี่ก็เป็นเหตุแห่งการให้ทานให้ทานแก่ผู้จะไปให้ทานแก่ผู้จะมาหาเรา เวลาไปเยี่ยมคนเจ็บป่วยไข้ ติดผลหมากรากไม้กระชงกระเช้าไปบ้างไหม ก็ติดไปบ้าง นี่คือการให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ เราวางจิตถูกไหม วางจิตถูกอย่างไรไม่ถูกอย่างไร วางจิตไม่ถูกคือ ทุกครั้งถ้าโยมให้ทานเนี่ยหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผลมุ่งกันสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ วางจิตแบบนี้โยมจะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามี ต้องกลับมาสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ไม่พ้นไปได้ หรือว่าคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร หรือว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ ไม่เอา ไม่เอาสักอัน โยมต้องให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต หรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตคือทำอย่างไร ให้ทานแบบนี้ได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์คือปรินิพพาน ให้ทานแบบนี้เวลาตายแล้วโยมจะได้เป็นอะไร พระองค์บอกโยมจะได้ไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาจะเป็น อนาคามี เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาไม่ต้องกลับมาไหนไม่ต้องกลับมาสู่กามภพ